สรุปหลักธรรม ธรรมะของผู้ปกครองส่งผลต่อโลกและชีวิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นถึงห่วงโซ่แห่งความเสื่อมถอย ที่เริ่มต้นจากศีลธรรมของผู้ปกครอง ไปสู่ความไม่สมบูรณ์ของธรรมชาติ และจบลงที่ความทุกข์ของมนุษย์ 1. ความเสื่อมถอยจากระดับการปกครองสู่ประชาชน ทุกอย่างเริ่มต้นที่ธรรมะหรือความถูกต้องในการปกครอง ผู้ปกครองไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพระราชา คือผู้นำประเทศไม่ประพฤติอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ข้าราชการย่อมไม่ตั้งอยู่ในธรรม ข้าราชการคือราชยุตก็จะประพฤติตามผู้ปกครอง และไม่ตั้งอยู่ในความยุติธรรม ประชาชนชั้นนำย่อมไม่ตั้งอยู่ในธรรม พราหมณ์และคหบดี คือชนชั้นนำและเศรษฐีก็จะประพฤติไม่ถูกต้องตามไปด้วย ประชาชนทั่วไปย่อมไม่ตั้งอยู่ในธรรม สุดท้าย ชาวเมืองและชาวชนบทก็จะไม่ประพฤติอยู่ในศีลธรรม 2. ผลกระทบจากมนุษย์สู่ธรรมชาติและจักรวาล เมื่อมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ความไม่สมดุลก็จะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและจักรวาลด้วย การเคลื่อนที่ไม่สม่ำเสมอ การหมุนเวียนของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็จะไม่สม่ำเสมอตามไปด้วย จักรวาลแปรปรวน การโคจรของดาวนักษัตรและดาวต่างๆ ก็จะไม่สม่ำเสมอ เวลาผิดปกติทำให้การหมุนเวียนของคืนและวัน เดือนและปักษ์ รวมถึงฤดูและปี ก็จะไม่สม่ำเสมอตามไปด้วย สภาพอากาศวิปริต เมื่อฤดูกาลแปรปรวน วม คือทุกชนิด ก็จะพัดไปไม่สม่ำเสมอ ทำให้ระบบทิศทางลมที่ถูกต้องแปรปรวน 3. ผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ เมื่อสภาพอากาศวิปริตก็จะนำไปสู่ความเดือดร้อนของสิ่งมีชีวิต เทวดาระส่ำระสาย เทวดาทั้งหลายคือผู้ดูแลธรรมชาติก็จะเกิดความระส่ำระสายตามไปด้วย ฝนตกไม่เหมาะสมทำให้ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลหรือตกอย่างไม่พอดี พืชผลเสียหาย เมื่อฝนไม่เหมาะสม พืชพันธุ์และข้าวจึงแก่และสุกไม่สม่ำเสมอ มนุษย์อ่อนแอ เมื่อมนุษย์บริโภคพืชผลที่แก่และสุกไม่สมบูรณ์ ก็จะกลายเป็นผู้มีอายุสั้น ผิวพรรณทรุดโทรม อ่อนแอ และมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ใจความหลัก ธรรมะนี้สอนว่าความประพฤติของผู้ปกครองและประชาชน ส่งผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของจักรวาลและธรรมชาติทั้งหมดโดยตรง ดังนั้นการปกครองและดำรงชีวิตด้วยธรรม จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการรักษาอายุขัยและสุขภาพที่ดีของมนุษย์ รวมถึงความสมดุลของโลกด้วย ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้ายังตรัสถึงภาวะการที่ตรงกันข้ามกันด้วยนั่นคือ หากผู้ปกครองตั้งอยู่ในธรรม และประชาชนตั้งอยู่ในธรรมตลอดสาย ธรรมชาติก็จะสมดุล ฝนตกตามฤดู พืชผลอุดมสมบูรณ์ และมนุษย์จะมีอายุยืนยาว ผิวพรรณผ่องใส แข็งแรง และไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
สรุปหลักธรรม เหตุผลที่จำนวนมนุษย์ลดลงและสังคมเสื่อมถอย พลางได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ในอดีต โลกนี้เคยหนาแน่นไปด้วยผู้คน บ้านเมืองอยู่ติดกัน เหมือนระยะที่ไก่บินตกถึงกัน แต่เหตุใดในปัจจุบันจำนวนมนุษย์กลับลดลงอย่างมาก จนบ้านเมืองไม่เจริญเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าได้ทรงตอบว่า สาเหตุหลักที่ทำให้จำนวนมนุษย์ลดลง และสังคมไม่เจริญ มีอยู่ 3 ประการ ซึ่งล้วนเกิดจากความเสื่อมทางศีลธรรมของมนุษย์เอง 1. เหตุที่ 1 การฆ่าฟันกันเอง ภัยจากอาวุธ ความชั่วร้าย มนุษย์ในปัจจุบันกำหนัดในสิ่งผิดธรรม ถูกความโลภอย่างแรงกล้าครอบงำ และประพฤติผิดศีลธรรม มิจฉาธรรม ผลที่ตามมา เพราะความชั่วร้ายเหล่านี้ มนุษย์จึงฉวยอาวุธที่คมเข้าฆ่าฟันกันและกัน ข้อสรุปคือ การฆ่าฟันกันเองนี้ จึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้มนุษย์ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก และสังคมจึงเสื่อมถอย 2. เหตุที่ 2 ภัยพิบัติจากธรรมชาติ ภัยจากความอดอยาก ความชั่วร้าย เช่นเดียวกับข้อแรก มนุษย์ยังคงประพฤติผิดศีลธรรมอย่างรุนแรง ผลที่ตามมา เมื่อมนุษย์ประพฤติผิดศีลธรรมเช่นนี้ ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้เกิดทุพภิกขภัย ความอดอยาก ข้าวกล้าเสียหาย เป็นเพลี้ย ไม่ให้ผลผลิต ข้อสรุปคือ การขาดแคลนอาหารและทุพภิกขภัย จึงเป็นอีกเหตุสำคัญที่ทำให้มนุษย์ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก 3. เหตุที่ 3 ภัยจากสิ่งเหนือธรรมชาติ ภัยจากอมนุษย์ ความชั่วร้าย เมื่อมนุษย์กำหนัดด้วยสิ่งผิดธรรม ถูกความโลภครอบงำและประพฤติมิจฉาธรรม ผลที่ตามมา พวกยักษ์ได้ปล่อยอมนุษย์ ภูตผีที่ร้ายกาจลงมาเบียดเบียนมนุษย์ ข้อสรุปคือ การถูกเบียดเบียนจากอมนุษย์ร้ายกาจนี้ จึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้มนุษย์ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ใจความหลักคือ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การที่ประชากรมนุษย์ลดลง และสังคมไม่เจริญนั้น ไม่ได้มาจากเหตุภายนอกอย่างเดียว แต่เกิดจากกิเลสและความประพฤติที่ผิดศีลธรรมของมนุษย์ ที่ส่งผลให้เกิดภัยพิบัติทั้ง 3 ด้าน คือภัยจากมนุษย์ อาวุธ ภัยจากธรรมชาติ อดอยาก และภัยจากสิ่งเหนือธรรมชาติ อมนุษย์